สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆช่อง modsunk channel ทุกๆท่านนะครับ เมื่อคืนนี้มีผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 20 พฤศจิกายนให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมอยู่หลายคู่ เดี๋ยวไปดูกันว่าแต่ละคู่นั้นสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผลฟุตบอลไทย FA คัพหรือช้าง FA คัพสุรินทร์ซิตี้ชนะอุบลคิดซิตี้2-0 โดม FC พ่ายนครราชสีมา FC 0-2 APD ยูไนเต็ดพ่าย VRN เมืองนนท์1-2 ลมเก้ายูไนเต็ดพ่ายเมืองเลยยูไนเต็ด0-2 บ้านบึงซิตี้พ่ายราชประชา1-2 เมืองแถลงพ่ายกับน่านหัวลำโพงเกตเวย์0-6 นรายูไนเต็ดพ่ายมหาสารคาม SBT 0-1 สุรินทร์โขงชีมูลพ่ายฉะเชิงเทรา1-5 มวงชวลิสกุล FC พ่ายสุพรรณบุรี FC 0-3 ACD FC พ่ายนครปฐมยูไนเต็ด0-2 พุทธเทรายูไนเต็ดพ่ายราชนาวีนะครับ0-2 กำแพงเพชร FC เสมออยุธยายูไนเต็ด2-2 ลำพูนวอริเออร์ชนะพามแบงคอก3-1 ลำปาง FC ชนะวารินชำราบ2-1 สมุทรสาครซิตี้ชนะอุดรยูไนเต็ด2-0 อุดรธานีซิตี้พ่ายกับราชบุรีซิตี้1-3 จันทบุรี FC ชนะหัวหินมาลาเลน่า4-0 แพร่ยูไนเต็ดชนะพิษณุโลก FC 2-1 ทรูแบงคอกยูไนเต็ดชนะพัทยายูไนเต็ด3-1 ขอนแก่น FC ชนะดีเซนติธนบุรีฟอเรสต์8-0 แปดริ้วซิตี้พ่ายมเกษมบัณฑิต FC 0-5 บางกอก FC ชนะภาชีซิตี้7-0 หนองบัวพิชยะ FC ชนะขอนแก่นยูไนเต็ด4-3 ราชบุรี FC ชนะบ้านค่ายยูไนเต็ด5-0 นครศรียูไนเต็ดชนะเมืองตรังยูไนเต็ด4-2 ชลบุรี FC ชนะประจวบ FC 2-1 เชียงรายยูไนเต็ดชนะเพชรบูรณ์ยูไนเต็ด6-0 ระยอง FC ชนะพลังการ FC 3-2 การท่าเรือ FC พ่าย BG ปทุมยูไนเต็ด1-2 และเมืองทองยูไนเต็ดชนะศรีสะเกษยูไนเต็ด3-0 ผลฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ โคลัมเบียพ่ายเอกวาดอร์0-1 ชิลีชนะเวเนซุเอลา4-2 อาร์เจนตินาชนะเปรู1-0 และบราซิลเสมออุรุกวัย1-1 ปิดท้ายกันด้วยผลฟุตบอลเซกุนดาลีกาของสเปน เอเดนเซ่ชนะอูเอสกา2-1 ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 20 พฤศจิกายนให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับก่อนจากกันวันนี้นะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับ Channel modsunk กันด้วยเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราและเป็นกำลังใจให้กับเราได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ